สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแล้วมาแล้วนั้น ไม่ได้มาหลายวัน วันนี้จะมาทำเมนูแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อีกแล้วก็เตรียมไว้แล้วนะ มีหน่อไม้ที่เป็นไผ่ตรงเนาะ สั่งมาจาก F เอ่อ เราเป็น เอฟ ซี ของช่องช่องหนึ่งนะ เขา เขาขาย เอ่อ มีหน่อไม้ แล้วก็น้ำปลาร้านี่ด้วย นี่ก็ สั่งเข้ามา <laughs> เห็นก็ต้มน่ากินก็เลยสั่งเลย อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะ มีหน่อไม้ผัก อะไรวะ อีตู่ เดี๋ยว แมงลัก แมงลัก แล้วก็พริกลูกโดด แล้วก็อันนี้เป็นชะอม ตรงนี้เป็นชะอมผักหวาน แล้วก็มีมะรุมด้วยค่ะ นิดนึง อย่างละนิด แล้วก็นี่ก็เครื่อง นี่อยู่ในครกวันนี้ ไม่ได้เอาออกจากครก นี่เป็นเครื่องโขลกเมื่อกี้นะคะ มี พริกสด ตะไคร้ กระเทียมหอม ค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นี่ น้ำใบยะนาง คั้นไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะ ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้นี่ ตั้งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูเนาะ แกงให้ดูอีกแล้ว <laughs> แกงอีกแล้ว ทีนี้วันนี้ก็อยากอีกแล้ว ใส่ได้เลยนะ จริงๆก็เครื่อง เครื่องตัวนี้ก็ไม่ต้องรอเดือดก็ได้ค่ะ ใส่ได้เลย เครื่องที่เราโขลกไว้เนาะ ใส่ได้เลย โอเค เขียวปีเลยนะคะ น้ำใบยะนางเข้มข้นเลย เราคั้นเองเนาะ นี่หนึ่งขวด หนึ่งขวดน้ำ น้ำขวดเล็กนะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วย ครึ่งขวด พูดถึงถ้ามีใบยะนางก็คั้นใส่ตู้เย็นไว้ ขวดน้ำแบบนี้เนาะ ใส่นี่ ใส่เล็ก เวลาเราจะใช้ก็มาใช้ ง่ายดี
Nothing can stop me สวัสดีครับ YouTube
สวัสดีครับ เราโซเชียล วันนี้จะมาแกงหน่อไม้อีกแล้วเพราะอยากกิน คนหล่อมาออกกล้องนี่ ซื้ออะไรมาเนี่ย
ซื้อสเต๊ะครับ
ซื้อสเต๊ะ ถ่ายได้ไหม
ฮะ แล้วแต่มันไม่
นี่ ก็ถ่ายเขาแอบนิดนึง น้องเสื้อแดงเนี่ย หล่อเลยหล่อเลย โอเค น้องเสื้อแดง
ไปทำอะไรกินอ่ะ
แกงหน่อไม้
อืม
ใส่ใบยะนางแกงลาว แกงทางภาคอีสาน
อืม
แม่ตามสูตรคนอีสานเขาแม่ ชอบกินไง
ไม่เคยเห็นแบบเขียวๆนะ
เอาน้ำใบยะนางที่ว่าเคยทำให้กินแล้วแล้วดื่มเป็นคลอโรฟิลอ่ะ
อ๋อ รู้ละ
เออที่ลูกกินนั่น โอ้มีจิ้มสเต็กนะมาพาไปแวะดูสเต็กหน่อยนี่นี่นี่เขาซื้อมาน้ำจิ้มน่ากินนะข้น มีเครื่องปรุงครบเลย นี่อร่อยตรงนี้เราเขาเรียกน้ำมะตาด
น้ำมันตัด
อืม เดี๋ยวรอเดือดเนาะ เครื่องเดือดนิดนึง ใช้ง่ายนะคะนี่ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย น้ำปลาร้าก็หอมมากเลยนะ หอมหอม ปลากาวนะคะอืมใส่ลงไป น้ำจะได้กลมๆ น้ำปลาร้านี่เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะ พอดูวิธีการต้มของเขาเขาใส่ครบแล้วอะ ปรุงรสเรียบร้อย ถ้าตำส้มตำของเขาก็คือ อร่อยเลยไม่ต้องไปใส่อะไรเลย ใส่แต่น้ำปลาร้าก็อร่อย เรียกน้ำปลาร้าปรุงรส
ฝากกดติดตามช่องแม่ด้วยนะครับ
<laughs> อืม เอาแสงเข้าหน่อยมันจะมืด เอ ใช้ง่ายนะคะ น้ำนี่สี เขียวเข้มเลยออกคล้ำเลยพอใส่น้ำปลาร้าลงไปสีคล้ำเลยนะ อ๋ออย่าอ๋อลืมบอกไปใส่ข้าวเบือด้วยนะ ข้าวเบือก็คือเอาเรา ไม่มีข้าวเหนียวเราก็ใช้ข้าวเจ้าแช่น้ำแล้วโขลกลงไปด้วย แช่น้ำล้างสะอาดแล้วเสร็จแล้วโขลกลงไปด้วย เดือดแล้วเนาะใส่หน่อไม้ลงไปเลย หน่อไม้นี่ก็ ต้มจนเกือบจืดแล้วค่ะไม่ถึงกับจืดมากแต่ว่าจืดแบบ มีฝาดรสขมนิดๆนิดนึงอะเพราะเป็นหน่อไม้ใส่ตรงก็อร่อยดี ได้รสชาติอีกอย่างนึง ตามบ้านเราสมัยก่อนที่กินหน่อไม้ไผ่ตรงเนาะ ขมนิดนิดนึง อืม อืม หน่อไม้อร่อยมากอ่อนๆเลยของน้องก็ไม่ต้องสั่งมานี่คือไม่ต้องไม่ต้องเอาทิ้งเลยเนี่ย อืม สวยๆเลย น่ากิน นี่ก็แกงไม่นานเหมือนกันเนาะเพราะว่า หน่อไม้ก็สุก น้ำปลาร้าก็ต้มสุกด้วยแล้วคือ แป๊บเดียวผักก็เป็นผักที่แบบสุกง่ายหมดเลย หน่อไม้เราก็ไม่ต้อง ต้มไว้จน จืดแล้วอะ แกงแป๊บเดียวนะคะเมนูนี้ก็แกงแป๊บเดียวแกงไม่นาน เดือดแล้ว อืมลืมอยากใส่เห็ดเดี๋ยวไปดูเห็ดในตู้เย็นเนาะ มีไหม ใส่เห็ดลงไปด้วยอ๋อมีแต่เห็ดหอม มีเห็ดหอมไม่เอา เอาไว้ทำอย่างอื่นโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ เนี่ยนี่มี แขก แขกประจำมันนี่จานบิน ไม่ได้สนใจใครนะนั่นน่ะพอบอกว่าจานบินมุกกระดิกหางนั่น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  <laughs> กระดิกหางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กรู้ไงรู้ว่าพูดกับเขา เอ้ยจานบินนะลอยแน่นอนนู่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 น
You see my cigarettes from here?
ฮะ
You see my cigarettes from here?
โน ดูสิ โอเคนะคะดูกัน หอมแล้วนะคะใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียวแต่ว่าจะยังไม่ปรุงรสอย่างอื่นก่อนเพราะว่ารสชาติอย่างอื่นมัน น่าจะอร่อยในน้ำปลาร้าแล้วเพราะว่าน้ำปลาร้าน้องเขาปรุงเป็นน้ำปลาร้าปรุงกลมกล่อมเลย ชิมก่อนนะคะ นี่ ยังไม่ยังไม่ถึงน้ำปลาร้าเดี๋ยวใส่หน่อยนึง อืม เครื่องนี้หอมมาก ชิมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะชิม ชิม อืม ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเนาะ ใส่แต่น้ำปลาร้าเขานั่นแหละ อร่อยแล้ว ตอนเขาต้มเขาก็จะต้มแบบใส่เครื่องครบแล้วค่ะ มีกะปิ น้ำตาล ผงชูรสเขาใส่มาหมดแล้ว นี่ก็ดูนะ ดูคลิปเขาทำมานะ มันก็เลยกลมกล่อม เราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรแล้ว อืม ชิมอีก ชิมอีกรอบหนึ่ง น้ำลายไหล นี่ชิมบ่อยไม่ใช่แรงหิว ทำเสร็จแล้วจะกินเลย อืม อร่อยแล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> มีรสชาติครบเลยอยู่ในนี้ เดี๋ยวรอเดือดอีกสักนาทีสองนาทีก็จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าสุกแล้ว ต้องแกงนานเพราะมันหน่อไม้สุกแล้ว ก็จะใส่เป็นลูกโดดก่อนเนาะ ใส่ลูกโดดลงไปเนาะ อืม มันก็เรียกลูกโดดเนาะ <laughs> ไม่ต้องหั่นไม่ต้องซอยใส่ทั้งลูกเลย อืม หน้าตาเหมือนของต้นฉบับเลยดู สีคล้ำ น่ากินมาก ให้มันเดือดอีกนิดนึงน้ำจะได้นวดนวดหน่อยนะ น้ำจะได้ไม่ต้องเยอะ เราเราไม่ชอบกินน้ำเยอะนะ แต่น้ำมันก็จะเริ่มเหนียวเหนียวขึ้นนะคะ เพราะเราใส่ข้าวเบือลงไปอุ๊ยตก ไม่เป็นไร หน่อไม้เขาเนี่ยอร่อยมาก หน่อไม้อร่อย น้องเขานึ่งนะคะ หน่อไม้สดมาเรามาทำเสร็จนึ่งแล้วก็ส่งดำ แล้วหน่อไม้นึ่งเขาไม่ได้ต้ม นึ่งใส่ซึ้งน่ากินมาก เอาเราก็เอามาต้มเองสักสอง สองรอบอ่ะ ต้มแล้วทิ้งน้ำ หรือรอบเดียวก็ได้ ต้มให้สุกๆ แล้วทิ้งน้ำ รสชาติมันก็จะ ไม่ได้ค่าโฆษณาเนี่ย โฆษณาเขาจัง แต่ว่าไม่ได้บอกชื่อช่องนะ ไม่เป็นไร รสชาติพอดีเลย อร่อย คนที่เคยกินหน่อไม้ไผ่ตรงอาจจะรู้นะ ที่มันเป็นขมๆนะ มันจะขมขม ขมขมติดฝาดนิดนึง อร่อยมาก จิ้มน้ำพริกนี่อร่อย โอเคนะคะ ก็น่าจะพอแล้วแหละ เพราะว่า ต้องแกงนานหรอก ก็ใส่ใส่ผักลงไปเลยเนาะ อืม ผักรวมนะคะ อืม ผักหวาน ชะอม มีตำลึงสองยอดนะเก็บมา <laughs> ผักหวานชะอม แล้วก็ผักอะไรเมื่อกี้ที่ลืมแล้ว ความจำก็ไม่ค่อยจะดีนะ ตอนแนะนำตอนแรก หวานชะอม มะรุมมายอดมะรุม โอเค เดี๋ยวใส่ผักแมงลักลงไปเลย ผักหวานนี่ก็จะเป็นผักหวานบ้านนะ เพราะเราไม่มีผักหวานป่า ใบจะใหญ่ๆ อร่อยกรอบ โอเค สุกแล้วค่ะ อืม หอมมากเลย หอมมากเลยนะคะ กลิ่นชะอม ใส่ลงไปแล้ว หอม โอเคนะคะ ก็เราใส่ผักลงไปแล้วเราก็ไม่ต้องเนี่ยแล้วเนาะ ผักสุกแล้วล่ะ สุกง่ายค่ะ ผักนี้เป็น สุกง่าย ถูกความร้อนก็สุกแล้ว โอเค ปิดแก๊สเลย เพราะว่ารสชาติชิมแล้ว สองสามรอบอร่อย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลย อืม เก็บถ้วยไปแล้ว นี่ อืม โอ้ย น่ากินจังเลย แบบนี้หมดแล้วนะคะ ถ้วยหนึ่งกินมื้อหนึ่งหมด เพราะเป็นคนกิน กินเยอะค่ะ นี่ โอเค นะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปทำอาหารก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ